เป็นมนุษย์สุจดีมีศีลห้า ควรรักษาสมบัติทิพย์นิมิตขวัญ สร้างกุศลผลบุญหนุนชีวัน ถือคุณธรรมกรรมดีสีมงคล ชีวิตยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิตก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต มานำเสนอพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง เราสามารถที่จะสัมผัสสวรรค์ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ได้หรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายต่อหลายท่านที่ได้พากันเพียรสร้างกุศลผลบุญนั้น โดยมากแล้วนั้นก็มักจะมีความปรารถนาที่เป็นปัจจัยในขั้นพื้นฐานอยู่ และหนึ่งในความปรารถนาของผู้ที่ได้เพียรสร้างกุศลผลบุญทั้งหลายนั้น โดยพื้นฐานแล้วนั้นก็หวังเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสุข และอีกทั้งทิพยสมบัติในสุคติโลกสวรรค์ และเมื่อได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็หวังที่จะได้เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ และถ้าจะถามว่าเมืองสวรรค์นี้ เป็นดินแดนที่มนุษย์สามารถจะสัมผัสได้ หลังจากที่ได้สิ้นอายุขัยไปแล้ว เพียงเท่านั้นหรือ แล้วถ้าเราต้องการที่จะสัมผัสกับสวรรค์ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ จะสามารถเป็นไปได้หรือไม่ ในเรื่องนี้นั้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้เคยทรงตรัสไว้ว่า คนเรานี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ก็สามารถสัมผัสกับสวรรค์ได้ แม้ในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ แล้วถ้าถามว่าสวรรค์สำหรับคนเป็นนี้เป็นอย่างไรกัน ผมก็ขออธิบายในเรื่องของสวรรค์นี้กับท่านผู้ฟังสักหน่อยนะครับ ดินแดนที่ชื่อว่าสวรรค์นี้เป็นดินแดนหลังความตาย ในพระพุทธศาสนานี้ได้อธิบายความหมายของสวรรค์ไว้ว่า เป็นดินแดนแห่งหนึ่งในคติภพภูมิ ในส่วนของดินแดนสวรรค์นี้ ท่านก็จัดไว้ว่าเป็นกามภพ และก็เป็นสุคติภูมิ เช่นเดียวกับโลกมนุษย์ ดังที่จะเห็นว่ามีตำนานในทั่วโลกที่ได้กล่าวถึงมนุษย์ขึ้นไปบนสวรรค์ ได้พบกับเทวดาและนางฟ้า แต่สำหรับในส่วนของพระพุทธศาสนานี้ ท่านก็ได้แบ่งแยกไว้อย่างชัดเจนว่า มนุษย์ผู้มีรูปกายหยาบ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในภพภูมิของผู้ที่มีกายละเอียดได้ ซึ่งในที่นี้ก็ได้หมายรวมถึงดินแดนสวรรค์ด้วย แต่ถึงแม้ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะไปยังสวรรค์ได้ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ แต่ทว่าก็สามารถที่จะสัมผัสกับสวรรค์ได้ในขณะที่ยังมีชีวิต ซึ่งการสัมผัสกับสวรรค์ในณที่นี้ ก็คือสภาวะหนึ่งของจิต ก็คืออย่างการที่มนุษย์เมื่อได้ตายไปแล้ว ที่ได้ไปเกิดอย่างสวงสวรรค์หรือภพภูมิต่างๆได้นั้น ก็ไปได้ด้วยจิต และก็มีกรรมเป็นเครื่องนำพาสู่ภพภูมินั้นๆ ฉะนั้นจิตของเรานี้ก็ไม่ต่างจากยานพาหนะที่นำพาเราไป ดังนั้นแล้วสำหรับคนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นหรือสัมผัสกับสวรรค์ได้ เพราะมีสภาวะของจิตในช่วงหนึ่งที่คล้ายกับสวรรค์ และในข้อนี้นั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ทรงเคยตรัสไว้ ในพระสูตรที่มีชื่อว่าคณะสูตร ซึ่งก็มีความโดยสังเขปดังนี้ครับ นรกหรือสวรรค์นั้น เกิดขึ้นที่อายตนะ ทั้งภายนอก อันได้แก่ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และก็ความคิด และในส่วนของอายตนะภายในนั้น ก็ได้แก่ ตาหูจมูกลิ้น กายและใจ และการที่เรานั้นได้เห็นในสิ่งต่างๆ ผ่านทางอายตนะ แล้วก็เกิดความรื่นรม ความพอใจ นี่ก็คือการได้สัมผัสสวรรค์ แต่ถ้าหากว่าเราได้เห็นสิ่งต่างๆ ผ่านทางอายตนะนี้ แล้วเกิดความไม่พอใจ ไม่มีความรื่นรม ไม่น่าปรารถนา นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการสัมผัสนรก ดังนั้นแล้วก็จึงพออนุมานได้ว่า ความรู้สึกที่พึงพอใจ ความรื่นรม นี่ก็เป็นความรู้สึกที่มีทั้งมนุษย์และเทวดา และเมื่อได้ลุ่มหลงกับสิ่งอันน่ารื่นรมเหล่านี้ ทั้งเทวดาและมนุษย์นี้ก็จึงไม่อาจพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันแสนยาวนานนี้ไปได้ครับ แต่ทว่าสวรรค์ดินแดนอันเป็นสุขด้วยทิพยสมบัตินานาประการนี้ เป็นสถานที่ไม่ปรากฏความเสื่อม และก็ประสบแต่ความสุขเป็นเวลายาวนานก็จริง แต่ว่าเทวดานั้นก็ยังมีอายุขัย เมื่อผลกรรมดีที่เป็นกุศลกรรมที่ได้สร้างมาใกล้หมดแล้ว ก็จะบังเกิดมีสัญญาณเตือน เช่นมีรัศมีที่เศร้าหมอง ดอกไม้ทิพย์ที่ประดับกายเกิดเวียง มีเหงื่อใครไหลออกจากกายอย่างนี้เป็นต้นครับ และเมื่อบังเกิดสัญญาณดังนั้น เทวดาองค์นั้นก็ต้องจุติ ก็คือจะต้องผลัดเปลี่ยนภพ เมื่อได้ตายแล้วก็จะไปอุบัติบังเกิดอย่างภพภูมิอื่นในทันที ดังนั้นแล้วสวรรค์สำหรับคนเป็นนี้ ก็จึงเป็นความรู้สึกเวทนาที่ตนนั้นเกิดรื่นรม ซึ่งตัวของมนุษย์เองนั้นก็สามารถที่จะสัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้ได้ในทุกวัน แต่ว่ามันก็อยู่ไม่คงนาน เพราะมนุษย์ภูมิหรือโลกมนุษย์นี้ เป็นดินแดนที่เห็นความสุขและความทุกข์ได้อย่างชัดเจน ผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์นั้น ก็จึงได้เลือกอุบัติในภูมินี้ ก็เพื่อที่จะศึกษาและเรียนรู้ เพื่อไปสู่สภาวะที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นสภาวะที่หยุดนิ่ง ไม่มีความสุขและความทุกข์อีกต่อไป และนั่นก็คือดินแดนแห่งพระนิพพานนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ เราก็มาฟังโอวาทธรรม มาฟังคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกสักท่านหนึ่ง ผู้เป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะรู้จักและนับถือกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือหลวงปู่ชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง และหัวข้อที่ผมจะได้นำเสนอต่อไปนี้ ก็มาจากโอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่ท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อมีฆราวาสคนหนึ่งตั้งคำถามกับหลวงปู่ว่า หลวงพ่อครับ ชาติหน้านั้นมีจริงหรือไม่ครับ แต่ว่าคำตอบของหลวงปู่นั้นก็กลับทำให้ผู้ถามนั้นถึงกับอ้าปากค้างกันไปเลย และนี่ก็เป็นคำสอนของหลวงปู่ชาที่อยากจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งเชื่อว่าก็อาจจะทำให้หลายๆท่านนั้นมีดวงตาที่เห็นธรรมขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ กับหัวข้อของคำถามที่ว่า ชาติหน้ามีจริงหรือไม่ เมื่อใดก็ตามที่มีผู้ถามคำถามนี้กับหลวงปู่ชา หลวงปู่ท่านก็มักจะให้คำตอบในเชิงลักษณะเดียวกัน โยม ถ้าถามอาตมาว่าชาติหน้ามีจริงไหม ถ้าอาตมาบอกว่ามี แล้วโยมจะเชื่อไหมล่ะ เชื่อครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบขึ้นในทันทีว่า ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นก็แสดงว่าคุณโง่ และคำพูดดังกล่าวของหลวงปู่นี้ ก็เล่นเอาคนถามงง ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ซึ่งหลวงปู่ชานั้นท่านก็ได้เมตตาอธิบายไว้ว่า มีหลายคนที่ถามอาตมาในเรื่องนี้ อาตมาก็ถามเขาอย่างนี้เหมือนกัน ว่าถ้าบอกแล้วจะเชื่อไหม ถ้าเชื่อก็โง่ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยานอะไร ที่จะหยิบมาให้ดูได้ และที่โยมเชื่อนั้น ก็เพราะว่าเชื่อตามที่เขาเล่ามา ตามที่เขาว่ามันมี ไม่ว่าจะอย่างไร คุณก็เชื่ออย่างนั้น คุณไม่รู้ชัดด้วยปัญญาของคุณเอง อย่างนั้นคุณก็โง่อยู่ร่ำไป ทีนี้ถ้าอาตมาตอบว่าคนตายแล้วเกิด หรือว่าชาติหน้านี้มี อันนี้ก็มักจะพากันถามต่อไปอีกว่า ถ้าเกิดว่ามีพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ เรื่องมันก็มักจะเป็นอย่างนี้ มันก็หาที่จบลงไม่ได้ ก็มักจะเป็นเหตุให้ทะเลาะทุ่มเถียงกันไปไม่มีที่สิ้นสุด ทีนี้ถ้าคุณถามว่าชาติหน้ามีไหม อาตมาก็จะถามว่าพรุ่งนี้มีไหม ถ้าเกิดว่ามีพาไปดูหน่อยได้ไหม อย่างนี้แล้วคุณก็พาไปดูไม่ได้ ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่ แต่ก็พาไปดูไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น และถ้าวันพรุ่งนี้มี มันก็ต้องมี แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้น มันก็เป็นของ ที่ไม่สามารถหยิบยกมาเป็นวัตถุตัวตนให้เห็นไม่ได้ และความจริงแล้ว พระพุทธองค์ท่านไม่ให้เราตามไปดูถึงขนาดนั้น ไม่ต้องไปสงสัยว่า ชาติหน้ามีหรือไม่มี ไม่ต้องถามว่าคนตายแล้วจะเกิดหรือไม่เกิด ในส่วนนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะหน้า มันไม่ใช่หน้าที่ของเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เราควรจะรู้จริงๆ คือเราจะต้องรู้เรื่องราวของตนเองในปัจจุบันนี้ เราจะต้องรู้ด้วยว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านสอนให้เราถือเอาปัจจุบันนี้เป็นเหตุของทุกอย่าง เพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็เป็นเหตุของอนาคต คือถ้าวันนี้ผ่านไปวันพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นวันนี้ นี่ก็เรียกว่าอนาคต คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันจะมีอะไรได้นั้น ก็เพราะวันนี้เป็นเหตุ ทีนี้อดีตก็เป็นไปจากปัจจุบัน ก็หมายความว่าถ้าวันนี้ผ่านไป มันก็กลายเป็นเมื่อวานเสียแล้ว นี่ก็คือเหตุที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ฉะนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ท่านจึงได้สอนให้เราพิจารณาเหตุทั้งหลายในปัจจุบันเท่านี้ นั่นก็พอแล้ว ถ้าปัจจุบันนี้เราสร้างเหตุไว้ดี อนาคตมันก็จะดีด้วย และอดีตคือวันที่ผ่านไปมันก็ย่อมดีด้วย และที่สำคัญที่สุด ก็คือถ้าเราหมดทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้ แล้วอนาคตคือชาติหน้า ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพูดถึงมันอีก และถึงแม้ว่าธรรมะจะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือคำพูดคำสอนทั้งหลายนั้น มันก็เป็นคำที่สมมุติขึ้นมาพูด ตัวธรรมะแท้ๆนั้นมันอยู่เหนือคำพูด ผู้ที่มีปัญญารู้เห็นธรรมะ ท่านไม่ต้องการอะไร ไม่เอาอะไรอีกแล้ว เพราะถ้าจะเอาความสุข ความสุขมันก็ดับ ถ้าจะเอาความทุกข์ ความทุกข์มันก็ดับ จะเอาวัตถุสมบัติข้าวของอะไรต่างๆ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็จะดับเหมือนกัน แม้แต่ร่างกายที่คนหวงแหนกันนี้ เกิดขึ้นแล้ว ที่สุดแล้วก็ดับไป ก็ได้จบลงไปกับโอวาทธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชาสุภัทโท ผู้ได้รับสมญาว่าเป็นผู้ก้าวล่วงความสงสัยในนิกาย พระสุปฏิปันโนผู้ควรแก่การสักการะอีกท่านหนึ่ง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็อีกเช่นเคยครับ ท่านผู้ฟังก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย สาระความรู้ ข้อฉุกคิด คติเตือนใจ มาพูดคุยก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้ก็ขอเสนอหัวข้อของข้อคิดสั้นๆ ให้เราได้ฉุกคิดในเวลาที่เรานั้นเริ่มจะโมโห หรือมีอารมณ์โกรธ ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาใดก็ตามที่ตัวของเรานั้นเริ่มมีอารมณ์โมโห ก็ขอให้ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่า ในชีวิตนี้ของเรานั้นจะมีเวลาที่เหลืออยู่จริงๆอีกสักกี่วัน ใหญ่เราต้องเสียเวลาไปเพราะเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง และเมื่อใดที่เรานั้นกลัดกลุ้มก็ขอให้ลองสูดลมหายใจเข้าให้ลึกๆลองทบทวนดูว่าชีวิตนี้มันมีแต่ลดลงลดลง ปฏิทินที่เราได้ฉีกไปในวันนี้ก็กำลังส่งสัญญาณบอกเราว่าได้ลดไปอีกวันหนึ่งแล้ว การได้พบหน้ากันในวันนี้ ก็ถือว่าได้หมดโอกาสที่จะเจอกันอีกครั้งกับคนคนนั้นไปหนึ่งครั้งแล้ว เมื่อได้ลองคิดพิจารณาดูแล้ว แล้วเราจะมานั่งกัดกลุ่มในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ไม่มีใครที่ถูกไม่มีใครที่ผิด มีก็เพียงแค่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเท่านั้น และคนที่เราถูกใจต่อให้เขาทำผิดเราก็จะไม่รู้สึกโกรธ แต่ถ้าคนที่เรานั้นไม่ถูกใจต่อให้เขาจะทำถูก เราก็ยังเห็นว่าเขาขวางหูขวางตา ก็ยังที่จะไม่พอใจเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้ได้ใช้สติพิจารณาดูให้ดีๆ ก็อย่าได้คิดที่จะไปอาฆาตหรือไปพยาบาทเบียดเบียนต่อใครเลย และเมื่อใดก็ตามที่มีใครบางคนนั้นทำให้เราเจ็บปวด ก็ขอให้ลองปล่อยให้มันเป็นไป ลองพิจารณาทบทวนดูดีๆว่าชีวิตนี้นั้น ไม่มีใครที่จะอยู่ยงคงกระพัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนที่รวยล้นฟ้า หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่รักกันปานจะกลืนกินในอดีตนั้น วันนี้ก็เหลือไว้แต่ชื่อ สุดท้ายแล้วก็จะเห็นได้ว่าเรานั้นก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เคยมาเยือนโลกใบนี้ และต่อให้เราแค้นเราก็ต้องจากไปจากโลกใบนี้ และต่อให้เราอาลัยอาวรณ์ เราก็จะต้องจากโลกใบนี้ไปสักวันหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจ ก็ขอให้ลองไตร่ตรองดูว่าไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ไปได้ตลอดไป ตัวของเรานั้นอาจไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนกับเศรษฐีที่มีเงิน แต่ว่าเรานั้นก็อาจจะมีความสุขอันเรียบง่าย ที่แม้เศรษฐีหลายๆคนนั้นก็อาจจะโหยหากันก็เป็นได้ และก็ขอให้คิดไว้ว่าอย่างน้อยๆตัวของเราเองนั้น ก็ยังแข็งแรงมากกว่าอีกหลายๆคนที่นอนป่วยอยู่ตามโรงพยาบาลตัวของเรานั้นโชคดีกว่าคนอื่นมากมายสักเพียงใด ก็ขอให้เรานั้นลองคิดพินิจพิเคราะห์ให้ดี ก็ขอให้จงจำไว้ว่ามองล่างเราก็จะเหลือมองเหนือเราก็จะขาด และเมื่อใดก็ตามที่ตัวเรานั้นถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็ลองปล่อยวางดูบ้างพูดมากก็จะเสียมิตรคิดเล็กคิดน้อยก็จะเสียกำลังใจของเรา ก็ขอให้ได้จำไว้ว่าเงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดิน แค่นี้ก็เพียงพอให้เราได้สุขใจแล้วครับ อย่างน้อยๆนั้นก็ขอให้เราได้คิดว่าในวันนี้เราก็ยังกินข้าวได้ยังนอนหลับ ยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์มีเครื่องนุ่งห่มให้ได้สวมใส่ ยังสามารถไปเที่ยวได้ยังมีคนอยู่รอบกาย ยังมีโอกาสได้อ่านหนังสืออ่านเฟซอ่านไลน์ ยังมีลมหายใจมีโอกาสที่จะได้สร้างคุณความดีต่อไปคือเราอาจจะยังโชคดีมากกว่าหลายๆคนในโลกนี้ ความสุขนั้นอาจจะหาได้ไม่ง่ายแต่ทว่าความเรียบง่ายนั้นทำให้ชีวิตเป็นสุขได้เช่นกันครับ แค่เราต้องรู้จักวิธีที่จะสุขให้เป็น และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้นจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอกับความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ